KRUFEELING อยากจะเตือนสติคนจิตตกเลยนะคะ ช่วงนี้มีคนจิตตกเยอะมาก แล้วก็เรื่องนี้เนี่ย KRUFEELING ถนัดเพราะว่าศึกษามาเยอะทั้งแบบวิทยาศาสตร์ แล้วก็แบบ spiritual ค่ะหนึ่งวันนี้นะคะออกมาธุระข้างนอกโฆษณาแล้วได้หน้าผมนะคะแล้วฉากข้างหลังก็เขียวๆมีดอกๆก็เลยมาช่วยเหลือคนจิตตกนะคะโอเคเข้าเนื้อหาเลยจำไว้เลยนะคะว่าสิ่งที่คิดทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยไม่ใช่สมองเราค่ะแต่เป็นจิตของเรานะคะคนที่คิดเนี่ยไม่มีใครไปบังคับคุณให้คิดไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคุณเป็นคนไปคิดถึงมันเองไม่ว่าจะสถานการณ์อะไรก็ตามนะคะทุกครั้งที่มีสถานการณ์เกิดขึ้นตอนแรกๆเนี่ยมันยังไม่มีค่าไม่มีอะไรไม่มีความหมายติดตัวมันมาเองไม่มีดีไม่มีร้ายนะคะไม่มีทุกโศกเศร้านะคะมันเป็นคุณนะคะที่ไปให้ค่าไปตีค่ามันเองว่ามันเป็นอย่างนั้นว่ามันเป็นอย่างนี้จริงไหมอย่าเถียงว่าไม่จริงนะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยเวลาเราเจอใครพูดอะไรมานะคะทำให้เรารู้สึกจิตตกเนี่ยบางครั้งคนที่พูดเนี่ยเขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาพูดอะไรอยู่นะคะบางคนเจอสถานการณ์ที่ขุ่นเคืองใจนิดหน่อยกับครอบครัวนะคะคนรอบตัวพ่อแม่แฟนหรือว่าสามีนะคะยกโทษให้เขาไปเลยนะคะบางคนจิตตกเยอะมากนะคะมัวแต่ไปแค้นคนนู้นมัวแต่ไปแค้นคนนี้นะคะ step แรกของการแก้จิตตกนะคะคุณต้องเข้าใจก่อนเลยว่าคุณนะคะเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองคุณเป็นคนไปให้ค่ามันเองเราต้อง train จิตตัวเองนะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นพระเจ้าในโลกของเราเองเราสร้างทุกอย่างที่มันอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยด้วยตัวเราเองมันไม่เกี่ยวกับใครเลย 100% แล้วคุณต้องควบคุมจิตตัวเองนะคะพยายามไม่ให้จิตตกต้องไม่จิตตกเพราะว่าถ้าคุณเครียดเนี่ยโรคต่างๆมันก็จะตามมาแล้วก็จะหน้าแก่ไม่เอานะคะแก๊งเราไม่หน้าแก่ถ้าคุณอยากจะสุขภาพดีนะคะแล้วก็หน้าเด็กคุณต้องห้ามจิตตกเด็ดขาดค่ะสำหรับวันนี้KRUFEELING ลาไปก่อนค่ะ